หวยลาวงวดล่าสุดออกอะไร มาดูกัน ตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกายน 2563 มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหน และนามสัตว์อะไร เราไปตรวจพร้อมๆ กันเลยนะครับ ตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกายน 2563 เรามาเริ่มกันที่เลข 5 ตัวกันก่อนเลยครับ เลข 5 ตัวได้แก่หมายเลข 10911 10911 เลข 4 ตัว ได้แก่หมายเลข 0911 0911 เลข 3 ตัว ได้แก่หมายเลข 911 911 เลข 2 ตัว ได้แก่หมายเลข 11 11 เลข 1 ตัว ได้แก่หมายเลข 1 เลข 1 ตัว ได้แก่หมายเลข 1 เลขนามสัตว์ 3 นามสัตว์ ได้แก่ หมายเลข 24 ถูกกับนามสัตว์เลขกบ หมายเลข 24 ถูกกับนามสัตว์เลขกบ หมายเลข 15 ถูกกับนามสัตว์เลขหนู หมายเลข 15 ถูกกับนามสัตว์เลขหนู หมายเลข 39 ถูกกับนามสัตว์เลขกะปู๋ หมายเลข 39 ถูกกับนามสัตว์เลขกะปู๋ เรามาทวนตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกายน 2563 กันอีกรอบนะครับ เลข 5 ตัว ได้แก่หมายเลข 10911 10911 เลข 4 ตัว ได้แก่หมายเลข 0911 0911 เลข 3 ตัว ได้แก่หมายเลข 911 911 เลข 2 ตัว ได้แก่หมายเลข 11 11 เลข 1 ตัว ได้แก่หมายเลข 1 เลข 1 ตัว ได้แก่หมายเลข 1 เลขนามสัตว์ 3 นามสัตว์ ได้แก่ หมายเลข 24 ถูกกับนามสัตว์เลขกบ หมายเลข 24 ถูกกับนามสัตว์เลขกบ หมายเลข 15 ถูกกับนามสัตว์เลขหนู หมายเลข 15 ถูกกับนามสัตว์เลขหนู หมายเลข 39 ถูกกับนามสัตว์เลขกะปู๋ หมายเลข 39 ถูกกับนามสัตว์เลขกะปู๋ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ